เรื่องเล่าผี ตอน เหตุประหลาดที่สวนปาล์ม เรื่องราวที่พี่น้องกำลังจะได้ฟังกันต่อไปนี้ เป็นประสบการณ์แปลกๆที่คุณตูมเคยได้ไปพบเจอมาครับ โดยคุณตูมได้เล่าว่า ย้อนไปในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตอนนั้นผมอายุ ยี่สิบสาม ปี ส่วนเจ้าอิกเพื่อนรุ่นน้องของผม ตอนนั้นมันเพิ่งอายุ สิบหก ปี คือเราสองคนมีอาชีพรับจ้างอิสระ คือใส่ปุ๋ยปาล์มนั่นเอง มีอยู่ครั้งหนึ่ง ผมและเจ้าอิกได้รับมอบหมายจากนายหน้า ให้ไปทำงานในพื้นที่แห่งหนึ่ง สวนปาล์มแห่งนี้อยู่ที่จังหวัดแห่งหนึ่งในภาคใต้ แถบทะเลฝั่งอันดามัน เป็นสวนปาล์มที่มีเนื้อที่ แปดสิบ กว่าไร่ ซึ่งก็กว้างอยู่พอสมควร โดยในครั้งนั้น พวกเราได้รับเหมางานนี้เป็นเวลาสามวันสองคืน และช่วงนั้นก็เริ่มที่จะเข้าสู่ฤดูฝน บรรยากาศก็จะสว่างบ้าง มืดบ้าง สลับกันไปในแต่ละวัน ในวันที่เดินทางนั้น ผมและเจ้าอีกได้เดินทางไปกับรถของพ่อผม ซึ่งเป็นรถกระบะสี่ประตูโฟร์วินตัวเก่า เนื่องจากทางเข้านั้นมีสภาพเป็นพื้นดินขรุขระ ยิ่งถ้ามีฝนตกลงมาด้วยแล้ว ก็ยิ่งทำให้เดินทางลำบากขึ้นไปอีก พอขับรถมาได้สักชั่วโมงกว่าๆ พวกเราก็มาถึงจุดหมาย ผมทั้งสองคนได้ขนของลงจากรถ พร้อมเสบียงอาหารแห้งบางส่วน และที่พักนั้นจะมีลักษณะเป็นบ้านหลังขนาดกลาง เหมือนเคยเป็นบ้านของคนมีฐานะมาก่อน แต่ตอนนี้ได้ถูกปล่อยให้ทรุดโทรม ที่นี่จะมีเพียงตาเป็ด ชายชราอายุหกสิบปลายๆ ซึ่งเขาเป็นคนดูแลวัวอยู่เพียงลำพัง ณ ที่แห่งนี้ ที่พักของพวกเรานั้นอยู่ห่างจากถนนไปประมาณครึ่งกิโลเมตร บรรยากาศข้างในนี้จึงค่อนข้างวังเวงอยู่พอสมควร พอพวกเราทั้งสองคนขนของลงจากรถเสร็จแล้ว พ่อของผมก็ขับรถกระบะกลับออกไป ซึ่งพ่อก็ได้บอกทิ้งท้ายเอาไว้ว่า ถ้าเองสองคนจะไปไหน ก็ให้ยืมรถเครื่องตาเป็ดเอาก็แล้วกันนะ ค่ำวันนั้น ผมและเจ้าอิกรวมทั้งตาเป็ด พวกเราทั้งสามคนก็ชวนกันพูดคุยเฮฮาตามประสาคนเพิ่งรู้จักกัน แล้วพวกผมทั้งสองคนก็ได้จัดแจงเครื่องมือที่จะใช้ทำงาน และแบ่งหน้าที่กันหุงหาอาหาร จากนั้นตาเป็ดก็ได้บอกกับพวกผมว่า วันนี้พวกเองจะไปไหนกันไหม ข้าจะได้ให้รถไป ผมเลยหันไปถามด้วยความสงสัยว่า เอ้า ทำไมเหรอครับตา ตาเป็ดก็ตอบมาว่า อ๋อ ข้าก็จะกลับบ้านนะเซ บ้านข้าอยู่ห่างออกไปเกือบห้าสิบกิโลเมตรเห็นจะได้ พอได้ฟังอย่างนั้น ผมและเจ้าอิกก็ถึงกับอึ้ง นี่พวกเราจะต้องอยู่กันแค่สองคนในป่าลึกแบบนี้หรือเนี่ย และเหมือนกับว่าตาเป็ด แกจะรู้ว่าพวกผมกำลังคิดอะไรอยู่ แกก็เลยพูดออกมาว่า เออน่า ไม่มีอะไรหรอก ข้าไปค่ำนี้ พรุ่งนี้ตอนสายๆก็กลับมาแล้ว ซึ่งผมและเจ้าอิกก็พยักหน้ารับคำ โดยไม่รู้เลยว่าที่นี่มันมีอะไรที่น่ากลัวบ้างหรือเปล่า และก่อนนอนในคืนนั้น ผมก็ได้ชวนเจ้าอิกจุดธูปบอกกล่าวขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทาง และผีบ้านผีเรือน เพื่อความสบายใจนั่นเอง แล้วคืนแรกก็ผ่านพ้นไปด้วยดี ผมและเจ้าอิกไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆมารบกวนทั้งนั้น เช้าวันต่อมา พวกผมทั้งสองคนก็ได้เริ่มงานกันตามปกติ พอถึงตอนเย็นเมื่อได้เวลาเราก็เลิกงาน แล้วในช่วงพลบค่ำก็ได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ขับเข้ามา ซึ่งก็จำได้ว่านั่นมันเป็นเสียงรถมอเตอร์ไซค์ของตาเป็ด ก็เลยดีใจ ที่คืนนี้จะได้ไม่ต้องอยู่กันแค่สองคนแล้ว พอตาเป็ดมาถึงและเห็นพวกผมสองคนเดินเข้าไปหา แกก็พูดออกมาว่า เออ ข้าขอโทษทีที่บอกเองทั้งสองไว้ว่าจะกลับมาช่วงสายๆ แต่นี่ดันกลับสะค่ำเลย ผมก็ตอบแกไปว่าไม่เป็นไรครับ ตาเป็ดก็เลยบอกกับพวกผมอีกว่า งั้นค่ำคืนนี้พวกเองเอารถไปใช้ได้เลยนะ จะออกไปหาซื้อของกินข้างนอกก็ตามใจเลย แล้วคืนนี้ข้าจะอยู่ที่นี่เป็นเพื่อนพวกเองด้วย ผ่านไปสักพัก เจ้าอิกก็เหลือบไปเห็นเบ็ดสองสามคันที่มัดห้อยไว้กับชายคาของคอกวัว ก็เลยถามขึ้นมาว่า นั่นเบ็ดตกปลาของตาเหรอครับ ตาเป็ดก็ตอบว่า เออใช่ ทำไมเหรอ เจ้าอิกก็เลยถามว่า งั้นถ้าว่างๆผมขอยืมเบ็ดไปตกปลาหน่อยได้ไหมครับ ตาเป็ดก็บอกว่า เออ ได้สิวะ แต่เอาไปแล้วเอามาเก็บไว้ที่เดิมด้วยนะ ซึ่งผมกับเจ้าอิกก็รับปาก จากนั้นตาเป็ดก็เดินไปต้อนฝูงวัวกลับเข้ามาจากป่าแถวนั้น ก่อนที่มันจะค่ำมืดดึกดื่นไปเสียก่อน แล้วค่ำวันนั้นพวกผมทั้งสองคนก็ได้ชวนกันออกไปร้านค้าที่อยู่ตรงถนนเส้นนอก ซึ่งเราต้องขี่รถออกไปประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตรเห็นจะได้ ผมกับเจ้าอีกก็ดื่มน้ำทานขนมกันไป พอตกดึกก็ได้ขี่รถกลับไปยังที่พักเพื่อที่จะนอนเอาแรง ซึ่งระหว่างทางผมซึ่งเป็นคนขับก็ได้ขับมาถึงซอยทางเข้าไปยังที่พัก ก็พบว่าที่นี่พอตกดึกนั้นมันเงียบยังไงชอบโกน พอขี่รถเข้ามาถึงที่พัก ตาเป็ดก็บอกว่าพรุ่งนี้แกต้องขี่รถกลับไปบ้านแต่เช้าเลยล่ะที่บ้านเขาโทรมาบอกให้กลับไป เพราะที่นั่นเขาจัดงานตาเป็ดเลยต้องไปช่วยเขา พอถึงตอนเช้าของวันต่อมาผมก็ปลุกเจ้าอีกให้ตื่น พอกินข้าวกินปลากันเสร็จแล้ว เราก็ตั้งใจว่าจะรีบใส่ปุ๋ยต้นปาล์มให้มันเสร็จภายในวันนี้ พอเสร็จงานแล้วจะได้โทรให้พ่อขับรถเข้ามารับเพราะพวกเราไม่อยากอยู่ในป่าที่นี่นานๆรู้สึกว่ามันเงียบๆยังไงชอบโกน และทุกๆคืนจะมีเสียงหรีดริ่งเรไรที่ขับร้องกันเซ็งแซ่ มีเสียงโหยหวนของสัตว์กลางคืนดังแว่วให้ได้ยิน มันยิ่งทำให้น่ากลัวขึ้นไปอีก เช้านั้นเราทั้งสองคนก็ได้ลงมือใส่ปุ๋ยกันอย่างเร่งรีบ แต่ไม่ทันไรท้องฟ้าที่เมื่อกี้ยังสว่างไสว ตอนนี้ได้มืดลงอย่างฉับพลัน มีเสียงฟ้าร้องดังครืนสนั่น ซึ่งเจ้าอิกนั้นเป็นเด็กวัยรุ่นที่กลัวฟ้าแลบเอามากๆยิ่งเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่านี่ไม่ต้องถามเลย มันแทบจะเอามืออุดหูไว้ตลอดเวลาเลยทีเดียว แล้วสักพักสายฝนก็เหมือนจงใจแกล้งพวกผมทั้งสองคน เพราะฝนได้เทลงมาอย่างบ้าคลั่ง นั่นเลยทำให้ผมรู้สึกหัวเสียเพราะกะว่าจะเก็บงานให้เสร็จภายในวันนี้แต่กลับต้องมาเสียเวลาวันนี้ไปซับเปล่าๆอีกหนึ่งวัน ทำให้ผมกับเจ้าอีกต้องพักอยู่ที่นี่ต่ออีกคืนหนึ่ง พอตกตอนเย็นสายฝนก็เพิ่งซาไปได้ไม่นาน ผมสองคนก็คิดว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว เราไปหาอะไรทำแก้เซ็งกันดีกว่า ผมกับเจ้าอีกก็ได้ชวนกันคว้าเบ็ดออกไปหาตกปลา โดยหาไส้เดือนแถวนั้นนำมาใช้เป็นเหยื่อ โดยที่ที่เราจะไปตกปลากันนั้นจะเป็นคลองซึ่งอยู่ไกลออกไปจากที่พักประมาณหนึ่ง ซึ่งคลองดังกล่าวนั้นมันอยู่ติดกับชายแดนเพราะเห็นมีการลงเสาขึงลวดหนามเป็นรั้วกั้นตลอดแนวเลยล่ะ พอผ่านไปได้ครึ่งชั่วโมง เวลาตอนนั้นก็ใกล้จะหกโมงเย็นแล้ว จู่ๆเจ้าอิกก็ตกปลาช่อนตัวใหญ่ได้ตัวหนึ่ง พอปลดปลาออกมาจากเบ็ดได้แล้ว ผมก็เอาปลาช่อนใส่ถุงตาข่ายที่เตรียมมาด้วย แล้วมัดปากถุงไว้อย่างดี จากนั้นเราก็เลยชวนกันกลับที่พัก ระหว่างทางที่เดินกลับ จู่ๆฝนก็ตกลงมาปรอยๆ แล้วผมได้เหลือบไปเห็นกบที่มันชอบออกมาเล่นน้ำฝน ผมเลยคว้าเอาก้อนดินตามพื้น ขว้างไปโดนเข้าเต็มๆตัวกบ แต่มันก็น่าแปลกที่กบยังสามารถกระโดดหายเข้าไปในป่าเฉยเลย แล้วหลังจากนั้นผมก็เจอกบอีกหลายตัว พวกผมก็ตื่นเต้นกันมากที่ในป่าแห่งนี้มันมีกบเยอะจริงๆ แต่แปลกที่ผมขว้างโดนตัวมันแล้ว แต่มันก็ยังกระโดดหนีไปได้ ดูเหมือนว่ามันจะไม่เป็นอะไรเลย พวกผมก็ได้เดินหากบต่อไปสักพัก จากนั้นก็เจออีกแล้ว โดยคราวนี้เราเจอกบสามตัว ซึ่งตัวมันใหญ่มาก คราวนี้เจ้าอิกได้โชว์ฝีมือโดยการใช้กิ่งไม้ที่ยาวประมาณหนึ่งฟาดเข้าใส่ตัวกบอย่างแรง แต่ฟาดไปกี่ครั้งมันก็ไม่โดนสักที จากนั้นพวกผมก็เปลี่ยนวิธี โดยคราวนี้เราได้ช่วยกันต้อนกบให้เข้าไปใต้ต้นปาล์มซึ่งจะช่วยให้ง่ายต่อการจับ จากนั้นผมก็ถอดรองเท้าแตะแบบหนาที่สวมอยู่ฟาดเข้าไปที่ร่างของกบตัวใหญ่ ซึ่งก็โดนเข้าเต็มๆและทำให้กบตัวนั้นถึงกับหมื่น จากนั้นผมก็จับขามันขึ้นมาดู แล้วเอากบตัวนั้นใส่ลงไปในถุงตาข่ายที่เราใช้ใส่ปลาช่อนนั่นแหละครับ จากนั้นพวกเราก็จับกบได้อีกสองสามตัว แล้วฝนก็เริ่มเทลงมาหนักขึ้น ซึ่งตอนนั้นแสงตะวันก็ได้ลาลับขอบฟ้าไปแล้ว ทีนี้บรรยากาศรอบข้างมันก็มืดไฟฉายก็ไม่ได้พกกันมาด้วย เราก็เลยรีบพากันเดินกลับไปยังบ้านพัก ซึ่งระหว่างที่เดินไปนั้น ผมก็คิดอยู่ในใจ ว่าวันนี้เราไม่เสียเวลาเปล่า เพราะได้ทั้งปลาและกบที่ตัวใหญ่มาก ผมที่เป็นคนถือก็รู้สึกว่าถุงมันหนักดีแท้ แต่พอเราเดินกลับมาถึงที่พัก ผมก็รู้สึกว่าถุงตาข่ายนั้นมันเบาแปลกๆ พอคลำๆดูก็พบว่ามันไม่มีกบแล้ว เหลือแค่ปลาช่อนตัวเดียวเท่านั้น ผมเลยบอกให้เจ้าอีกรีบไปเอาไฟฉายมาส่องดูว่าถุงตาข่ายของเรานั้นมันมีรอยขาดหรือยังไง แต่พอเอาไฟฉายมาส่องดูแล้ว มันก็น่าแปลกมากที่ถุงตาข่ายก็อยู่ในสภาพปกติ ไม่มีทางที่กบตัวใหญ่จะสามารถหลุดลอดออกไปได้เลย และแล้วเราทั้งสองคน ก็เกิดความประหวั่นพรั่นพรึงขึ้นมาในใจ ก็เพราะว่าถ้ามันจะหลุดมันน่าจะเป็นปลาช่อนมากกว่าเพราะตัวมันมีเมือก แต่ที่หายไปตอนนี้มันกลับเป็นกบตัวใหญ่ตัวละเกือบครึ่งกิโลกรัมเลยก็ว่าได้ แล้วมันจะหลุดออกไปได้ยังไงล่ะ ตาข่ายก็ตาเล็กมากแถมยังไม่ได้ฉีกขาดแต่อย่างใด พวกผมก็ได้แต่เก็บความสงสัยไว้ในใจทั้งคืน ครุ่นคิดว่าพรุ่งนี้ถ้าทำงานเสร็จจะถามเอาความจริงจากตาเป็ดให้จงได้ ว่าที่นี่มันมีอะไรกันแน่ วันต่อมา ผมกับเจ้าอีกก็ช่วยกันเร่งมือทำงานทั้งวัน ครั้นพอเสร็จงานตาเป็ดแกก็กลับมาจากไปช่วยงานที่บ้าน เราทั้งสองคนเลยได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่ได้พบเจอมาเมื่อวานให้ตาเป็ดฟัง ซึ่งตาเป็ดแกก็หัวเราะแล้วบอกกับพวกเราว่า มันไม่มีอะไรหรอกที่พวกเองเจอน่ะคงเป็นเจ้าที่เจ้าทางเขาคงจะมาหยอกพวกเองเล่นนั่นแหละไม่ได้จะทำถึงขั้นเอาเป็นเอาตายอะไรหรอก เพราะถ้าเขาเอาจริงป่านนี้พวกเองคงได้นอนจับไข้หัวโกรนได้ไปพรมน้ำมนต์กันที่วัดโน่นแล้วละ <laughs> แล้ววันนั้นหลังจากเก็บของกันเสร็จผมก็ได้โทรศัพท์ไปบอกให้พ่อขับรถกระบะเข้ามารับกลับบ้าน และสักพักใหญ่ๆเมื่อพ่อมาถึงพวกเราก็บอกลาตาเป็ดแล้วรีบขึ้นรถ โดยระหว่างทางกลับบ้านผมกับเจ้าอิกก็ได้พูดคุยกันถึงเรื่องแปลกๆที่ได้พบเจอมาว่ามันคืออะไรกันแน่ ซึ่งเหตุการณ์ในคราวนั้นมันก็ยังคงค้างคาอยู่ในใจพวกเรามาจนกระทั่งทุกวันนี้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ขอขอบคุณ เรื่องราวหลอนๆจากคุณตูมด้วยนะครับ ถ้าคุณผู้ฟังมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องผีเรื่องลี้ลับเรื่องหลอน สามารถส่งเรื่องราวของคุณมาให้เราเล่ากันได้ที่ลิงก์ Facebook Fanpage ที่อยู่ด้านใต้คลิปนี้นะครับ